สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟัง ในหัวข้อเรื่องก่อนนอน อย่าลืมท่องสี่คำนี้ จะสมปรารถนาทุกประการ หลวงพ่อเกษมเขมโก ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ อิทังกุศลกัมมัง มะยากตัง กรรมอันเป็นกุศลนี้ อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสบายใจ แม้จะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว และขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการด้วยเถิด ประการหนึ่ง ด้วยเดชะบุญอันข้าพเจ้าได้กระทำนี้ ข้าพเจ้าเกิดภพใดชาติใด ก็ขอให้เกิดในพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบนักปราชญ์เจ้าผู้ใจบุญ ขอให้รู้คุณวิเศษแท้ดีเถิด ประการหนึ่ง ข้าพเจ้าเกิดมาภพใดก็ดี ข้าพเจ้าอย่าได้พบกรรมอันไม่ดีทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากบาปจากชั่วร้ายทุกชนิดเถิด ประการหนึ่ง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวไปในวัฏสงสารหลายกำเนิด ยังไม่ได้ไปถึงพระนิพพานเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนาได้มีใจมั่นคงทุกชนิด และข้าพเจ้าเกิดมาชาติใด มีอะไร ขอให้เสมอใจทุกประการ และขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิด ขอให้ได้ทำบุญ ให้ทาน รักษาศีล ภาวนาทุกชนิด และขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงนิพพาน อันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิด คำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้ว ขอให้สมปณิธานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ อย่าได้คลาดแคล้วสูญหาย เที่ยงแท้แด่เทิน นิพพานปัจจโยโหตุเม นิจจัง นิพพานปัจจโยโหตุเม นิจจัง นิพพานปัจจโยโหตุเม นิจจัง วัดปฏิบัติของหลวงพ่อเกษม เขมโก หลวงพ่อเกษม เขมโก ได้ฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัด ขณะที่หลวงพ่อมีร่างกายแข็งแรง จะออกบิณฑบาตเป็นวัตร ตามหมู่บ้านใกล้ป่าช้า และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว ฉันเฉพาะในบาตรเป็นวัตร นั่งฉันอาหารณอาสนะเดียวเป็นวัตร อาหารที่ฉันนั้นเป็นอาหารที่บูดและเสียแล้ว ซึ่งคนทั่วไปกินแล้วจะต้องหายารับประทาน หรือถึงกับไปโรงพยาบาล ให้หมอรักษาก็ได้ หลวงพ่อฝึกฉันอาหารที่บูดและเสียแล้ว โดยไม่มีอาการท้องเสียหรือท้องร่วง เป็นที่ฉงนสนเท่ของผู้ที่อยู่ใกล้ชิด และก็ไม่เคยเห็นหลวงพ่อป่วยเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินอาหารแต่อย่างใด การฉันอาหารมื้อเดียวของหลวงพ่อจะจัดอาหารเป็นอย่างๆ เช่น ผัก น้ำพริก ผลไม้ ขนม พอสำหรับฉันมื้อนั้นไว้ในบาตร และจะฉันณอาสนะเดียวเท่านั้นเป็นประจำ บางครั้งหลวงพ่อจะไม่ฉันอาหารเป็นเวลาหลายๆวันติดต่อกัน บางครั้งสามวัน บางครั้งห้าวัน บางครั้งเป็นเวลาเจ็ดวัน จะฉันแต่น้ำหวาน ผลไม้เท่านั้น และฉันเพียงเล็กน้อยมื้อเดียว ร่างกายของหลวงพ่อจะทรงอยู่และผอมลง ขณะนี้เหลือแต่หนังหุ้มกระดูก หลวงพ่อบำเพ็ญสมณธรรมให้กิเลสสิ้นไปจากจิตเพื่อความหลุดพ้นเข้าสู่นิพพานตามธรรมบัญญัติ ในด้านการประพฤติปฏิบัติธรรมโดยทั่วไปนั้น คือท่านบำเพ็ญอยู่ในธุดงควัตร อยู่ป่าช้าเป็นวัด ฉันมื้อเดียวเป็นวัด นุ่งห่มจีวรสามผืนเป็นวัด นุ่งห่มผ้าบางสกุลเป็นวัด และสิ่งที่นำความมหัศจรรย์มาสู่ปวงศิษย์ก็คือ ในยามสมาทานวัดของหลวงพ่อ ท่านจะนอนหมอบอยู่ที่เชิงตะกอนทั้งวันทั้งคืน โดยไม่คำนึงถึงแดดและฝน และแม้แต่ความหนาวจะเยือกเย็นสักปานใด ซึ่งวิสัยคนธรรมดา ยากที่จะอดทนเช่นนั้นได้ ท่านมักสอนว่า เมื่อมันร้อน มันหนาว เราก็อย่าไปร้อน อย่าหนาวกับมัน คุณธรรมอันนี้เองก่อให้เกิดศรัทธาแก่ปวงศิษย์ และยังความเคารพนับถือแก่พระเถรานุเถระในจังหวัดลำปางยิ่งนัก การปฏิบัติธุดงควัตรอันเคร่งครัด มิใช่เพียงแต่โสสานิกะธุดงค์ ถือการอยู่ป่าช้าเป็นวัดเท่านั้น แต่หลวงพ่อเกษมยังได้ปฏิบัติธุดงควัตรหลายๆข้อพร้อมๆกัน เป็นการฝึกฝนตนเองเพื่อให้เป็นคนมักน้อย สันโดษ และเผากิเลสให้เหือดแห้ง ที่สุสานไตรลักษณ์ เมื่อมีการเผาศพครั้งใด ตกดึกหลวงพ่อท่านจะไปพิจารณาปฏิบัติกรรมฐานที่เชิงตะกอน เพื่อแผ่เมตตาและโปรดสัตว์ ในลักษณะนั่ง ยืน นอน และคุกเข่า ก้มนอน ท่ากบเป็นเวลานาน ท่านเป็นผู้ที่พูดน้อย เสียงเบาเหมือนกระซิบ หลวงพ่อท่านไม่เคยสรงน้ำ แต่กลิ่นกายท่านสะอาดมาก ในหนังสือที่ระลึกคล้ายวันเกิดหลวงพ่อเกษม เขมโก ยังได้กล่าวถึงการฝึกฝนตนเองอย่างเคร่งครัดของหลวงพ่อเกษม ความตอนหนึ่งว่า หลวงพ่อนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่กลางแจ้ง ทั้งกลางวันและกลางคืน ในช่วงเดือนเมษายน ซึ่งเป็นฤดูกาลที่มีอากาศร้อนที่สุดในเดือนนี้ หลวงพ่อได้ปฏิบัติเช่นนี้จนร่างกายกร้านเป็นสีน้ำตาลไหม้ โดยไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่เอนหลังลงนอน ได้แต่นั่งวิปัสสนากรรมฐาน ยืนและเดินจงกรม ฉันอาหารณที่นั้น กลางคืนนั่งหลับ ณที่อาสนะโต๊ะนั่ง เอาฝ่ามือรองหน้าผากไว้ นั่งหลับ ปกคลุมด้วยผ้าจีวร และหลับเพียงชั่วครู่ ชั่วยามเท่านั้น หลวงพ่อทนต่อความร้อนของแสงอาทิตย์ได้ตลอดทั้งวัน โดยไม่มีอะไรกำบัง การอยู่ในที่กลางแจ้งเป็นวัด ซึ่งหลวงพ่อเรียกว่าออกอากาศ การนั่งในที่กลางแจ้งตากแดดอย่างนั้น ก็เพื่อเป็นการฝึกแยกจิตออกจากกาย บางปีในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนที่อากาศหนาวมากที่สุดในภาคเหนือ หลวงพ่อจะนั่งวิปัสสนากรรมฐานอยู่กลางแจ้งตลอดทั้งกลางวันและกลางคืน เป็นเวลาแรมเดือน โดยปฏิบัติเช่นเดียวกับอยู่ในที่แจ้งในเดือนเมษายนของทุกปี ครองแต่ผ้าไตรจีวรเท่านั้น ในที่โล่งแจ้งในเวลากลางคืนปลายเดือนธันวาคม อุณหภูมิลดลงถึงศูนย์องศาเซลเซียส หลวงพ่อสามารถทนต่อความหนาวเหน็บในเวลากลางคืนได้โดยการฝึกแยกจิตออกจากกาย ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาคงเป็นโรคปอดบวมตายอย่างแน่นอน ธุดงควัตรเช่นนี้ หลวงพ่อทำได้สำเร็จมาแล้ว หลวงพ่อปฏิบัติธุดงค์มาโดยตลอด เพื่อละกิเลสอันละเอียดออกจากจิตใจให้หมดสิ้น การปฏิบัติธุดงควัตรของหลวงพ่อดังกล่าวมาทั้งหมดนั้น สิ่งที่น่าแปลกก็คือว่าตามร่างกายของท่านไม่ปรากฏรอยกัดของยุงเลย อีกอย่างปกติหลวงพ่อจะสรงน้ำปีละหนึ่งครั้ง แต่ไม่มีกลิ่นตัวเลย ท่านงดการสรงน้ำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ตอนที่หลวงพ่อจะฉันนั้น หลวงพ่อจะต้องมีนาฬิกา สิบสอง ชั่วโมง ท่านทดลองทุกวินาที อย่างเช่นว่า ทุกวันท่านจะต้องฉันวันละหนึ่งมื้อ ท่านจะฉันตอนไหนก็ได้ ท่านจะฉัน เช่น วันนี้ฉันสองโมง พรุ่งนี้ฉันสามโมง หรือกินตอนเช้าก็ได้ ท่านก็ต้องพิจารณาดูว่า ทุกนาทีเป็นอย่างไร ท่านจะต้องฉันให้ทันตีนฟ้ายกวันใหม่ คือจะฉันเวลาไหนก็ได้ห้ามพ้นวัน จัดกับข้าว บางทีจัดตีสอง แต่ท่านฉันตีสี่ จนบางทีข้าวเหนียวแข็งไปหมด ท่านก็ฉันได้ บางทีท่านฉันฉันอยู่ หรือท่านจัดอาหารอยู่ ตีนฟ้ายกเลยไม่ได้ฉันก็มี เพราะท่านตั้งปณิธานไว้ว่า จิตท่านกำหนดไว้ว่า ท่านฉันครั้งเดียว แต่จะฉันกี่โมงก็ได้ เรื่องนี้ได้มีผู้เล่าถึงเหตุผลที่หลวงพ่อได้ทำเช่นนั้น ซึ่งเป็นเหตุผลที่หลวงปู่ดูพรหมปัญโยแห่งวัดสะแก ได้อธิบายให้กับลูกศิษย์ฟังดังต่อไปนี้ หลวงปู่ดูเล่าเรื่องหลวงพ่อเกษมเขมโก ในบรรดาพระสุปฏิปันโนหลายๆท่านนั้น หลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรรักษ์ เป็นพระอันดับต้นๆที่หลวงปู่ดูกล่าวยกย่องชมเชย จนอยู่มาวันหนึ่ง มีเรื่องราวที่ผู้คนกล่าวถึงหลวงพ่อเกษมในทางที่อาจเกิดประมาทได้ นั่นก็คือเรื่องที่หลวงพ่อเกษมฉันอาหารในยามวิกาล ในบางคราวหลวงปู่ดูตั้งคำถามกับลูกศิษย์คนหนึ่งว่า แกเห็นว่ายังไง เข้าใจยังไง กับการที่หลวงพ่อเกษม ท่านฉันอาหารในยามวิกาลในบางครั้งคราว ลูกศิษย์ก็ไม่กล้าแสดงทัศนะ เพราะกลัวบาป หลวงปู่จึงเมตตาอธิบายให้ทราบถึงเหตุผลของเรื่องนี้ว่า หลวงพ่อเกษม ท่านต้องการสงเคราะห์ดวงวิญญาณที่มาขอส่วนบุญในเวลานั้นๆ โดยการนำอาหารที่ญาติของเขานำมาถวายไว้ ตั้งแต่ตอนเช้ามาฉันให้เขาได้บุญ แล้วจึงค่อยอุทิศส่วนบุญไปให้ ดวงวิญญาณนั้น จึงเป็นอันว่าหลวงพ่อเกษม ท่านทำเพื่อสงเคราะห์ผู้อื่น หาใช่ทำเพราะความมักมากในอาหาร หากเราได้ศึกษาข้อวัดของท่านให้ดี ก็จะทราบว่าโดยปกติแล้ว ท่านจะฉันเอกา คือฉันวันละครั้งเดียวเท่านั้น รวมทั้งฉันสำรวม คือเอาอาหารคาวหวานมารวมกันในบาตร องค์ท่านเองก็ผอมเหลือเกิน จึงไม่น่ามีเหตุผลที่มาที่ไปว่าท่านเป็นผู้มักมากในอาหารแต่อย่างใด เรื่องที่หลวงปู่ดูท่านเล่าให้ลูกศิษย์ได้ฟัง จึงทำให้ศิษย์ทั้งหลายณที่นั้นได้เรียนรู้ว่า เรามิพึงด่วนสรุปอะไรอะไรจากภาพที่เห็นภายนอก เพราะยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่เกินสติปัญญาความรู้ของเรา แต่อย่างไรก็ดี จะสังเกตว่าเรื่องดังกล่าวนี้ หมายถึงการฉันอาหารยามวิกาล องค์หลวงพ่อเกษมเองก็มิได้ทำเป็นกิจวัตร หากแต่นานแสนนานจะทำสักหนหนึ่ง และก็มิได้กระทำอย่างผู้มีแผล คือต้องแอบแอบทำ เพราะหลวงปู่ดูกล่าวยกย่องท่านว่า เป็นผู้ไม่มีแผลแล้ว เป็นผู้ที่ใครๆจะปรับอาบัติท่านไม่ได้แล้ว เฉกเช่นเดียวกับพระผู้หลุดพ้นแล้วทั้งปวง ความเป็นอยู่ของท่านเหล่านั้นล้วนเป็นไปเพื่อประโยชน์แก่สัตว์โลกโดยถ่ายเดียว ซึ่งหากเป็นผู้ที่ยังไม่หมดกิเลส ทำอย่างเดียวกับท่าน ย่อมไม่พ้นอาบัติ และย่อมเป็นความเศร้าหมองแก่ตนเองโดยถ่ายเดียว หลวงพ่อไม่ใช้มุ้ง ไม่มีหมอนหนุนนอน ไม่มีผ้าห่ม มีแต่เสื่อปูนั่ง ใช้จีวรเป็นผ้าห่มเป็นมุ้ง หลวงพ่อเกษมเขมโก พำนักอยู่ในป่าช้าตลอดมา อาศัยอยู่ตามศาลาในป่าช้า ในกระท่อม หรือในเสนาสนะ ที่ผู้อื่นปลูกสร้างให้อยู่เท่านั้น ดำรงชีพด้วยการบิณฑบาต เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อขัดเกลากิเลสให้สิ้นไป จากจิต และมักน้อยสันโดษอยู่อย่างสงบ ปฏิบัติธรรมอย่างเดียว หลวงพ่อไม่ใช้มุ้งกางกันยุงกัด ไม่มีหมอนหนุนนอน ไม่มีผ้าห่ม มีแต่เสื่อปูนั่ง ใช้จีวรเป็นผ้าห่ม เป็นมุ้ง สาเหตุที่หลวงพ่อไม่กางมุ้งนอน ไม่ใช้หมอน ไม่ใช้ผ้าห่ม ก็คงมาจากเรื่องนี้ มีอยู่วันหนึ่ง ขณะที่ท่านกำลังนั่งบำเพ็ญภาวนาอยู่ในอาสมของท่าน ณ ป่าช้า ศาลาวังทาน เวลาจวนพลบค่ำ เจ้าหัวขโมยคนหนึ่ง ได้แฝงกายเข้ามาในความมืดสลัว มันคงตั้งใจมาเพื่อขโมยของของหลวงพ่อ แล้วก็เป็นความจริง มันมาเพื่อขโมยมุ้งของหลวงพ่อ ขณะที่มันกำลังใช้ความพยายาม แก้และดึงเชือกสายมุ้งเพื่อให้ขาดนั้น มันไม่สามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ของมันให้สำเร็จโดยสะดวกดังใจนึก หลวงพ่อคงจะได้ยินเสียงดึงสายมุ้งของท่าน ท่านจึงปลงวิปัสสนา แล้วช่วยแก้เชือกข้างฝาที่ผูกหูมุ้งไว้ เมื่อหลวงพ่อแก้เชือกสายมุ้งเสร็จเรียบร้อย หลวงพ่อก็ยื่นมุ้งพร้อมด้วยผ้าห่ม ส่งให้เจ้าหัวขโมย พร้อมกันนั้น หลวงพ่อก็รีบโบกมือไล่ บอกให้เจ้าหัวขโมยรีบเอาข้าวของหนีไปโดยเร็ว ที่หลวงพ่อได้โบกมือไล่ บอกให้ขโมยรีบหนีนั้น เพราะเกรงว่าคนอื่นจะมาพบเห็นเข้า และเกรงว่าขโมยจะได้รับเคราะห์กรรม หรือถูกประชาทัณฑ์นั่นเอง ขโมยรายนี้น้ำใจของมันช่างดำเหมือนถ่าน เห็นหลวงพ่อช่วยแก้สายมุ้งให้ มันก็ยังเอามุ้ง หมอน ผ้าห่มของหลวงพ่อไปได้ลงคอ มิใช่การขโมยเสียแล้ว จะเรียกว่ามันมาปล้นทรัพย์ของหลวงพ่อ ก็ประณามได้ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมาในครั้งนั้น จนถึงปัจจุบันก็คือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด หลวงพ่อจึงได้สละ มุ้ง ผ้าห่ม หมอน ตราบเท่าทุกวันนี้ มีข่าวล่ำลือกันอย่างหนาหูว่า หลวงพ่อเกษมชอบเดินเก็บเศษกระดาษตามข้างถนน สาเหตุที่หลวงพ่อเก็บเศษกระดาษ ซึ่งมีผู้คนนำมาทิ้งเกลื่อนกลาดก็เพราะว่า ในกระดาษนั้นล้วนแต่มีตัวหนังสือ ซึ่งหลวงพ่อเกษมท่านถือว่าเปรียบเสมือนครูผู้ให้ความรู้ประการหนึ่ง และกระดาษบางแผ่นก็ยังมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์ของล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นที่เคารพเทิดทูนของประชาชนทั่วทั้งแผ่นดิน ข่าวที่ล่ำลือกันนั้นเป็นความจริงทุกประการ เพราะทุกครั้งที่หลวงพ่อได้รับนิมนต์ไปโปรดณที่แห่งใดก็ตาม หลวงพ่อจะมีภาระเพิ่มขึ้นอีกมากมายทีเดียว เมื่อมีผู้มานิมนต์ หลวงพ่อให้เดินทางไปโปรดยังบ้านของตนนั้น หลวงพ่อจะมีการเตรียมตัวท่านไว้ล่วงหน้าก่อนเสมอ ก่อนเดินทาง หลวงพ่อต้องเตรียมหาถุงใส่กระดาษ เก็บหนังสือใส่ เพื่อเอามาล้างน้ำที่สำนัก หลวงพ่อเกษมรับกิจนิมนต์เดินทางไปด้วยเท้าเปล่า ไม่สวมรองเท้า และไม่ยอมนั่งรถทุกชนิด เป็นอยู่อย่างนี้นับได้สามสิบปีเศษแล้ว หลวงพ่อเป็นพระที่ถือธุดงควัตร หลายต่อหลายคนจะมองเห็นเป็นของแปลกประหลาด ทั้งๆที่ท่านเหล่านั้นมีการศึกษาสูง เมื่อเห็นหลวงพ่อเก็บกระดาษตามสองข้างถนน หลวงพ่อเคยกล่าวว่า เขาเหล่านั้นเป็นคนขาดสติ ไม่นึกถึงว่าหนังสือในเศษกระดาษนั้นเป็นเสมือนครูบาอาจารย์ชั้นสูงสุดของเรา การทิ้งหนังสือ ขว้างปาหนังสือ ไว้ให้เกลื่อนกราดตามข้างถนน เดินเหยียบย่ำไปอย่างไม่มีความเคารพ เหมือนกับเรานี้ไม่เคารพตัวครูบาอาจารย์ ทำเช่นนี้เป็นการกระทำที่ถูกหรือ เศษกระดาษดังได้กล่าวมานี้ บางชนิดเป็นถุงใช้บรรจุอาหารต่างๆ บางทีก็เป็นใบปลิวโฆษณา ส่วนมากถูกนำมาทิ้งขว้างตรงหน้าบ้านบ้าง ข้างถนนบ้าง ผู้กระทำเช่นนี้ได้ชื่อว่าไม่เคารพครูบาอาจารย์ เหยียบย่ำครูบาอาจารย์ อันเป็นสมบัติใหญ่หลวงของชาติไทย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ